ไปดูร้านกาแฟเล็กๆนี่ท่านผู้ชม ว่า ร้านกาแฟพี่วันฮะอยู่ตรงใต้สะพานลอย ทำไมลูกค้าเขาเยอะ นั่งรอ เดี๋ยวไปตามกันครับ ว่า เขาขายยังไง ลูกค้าถึงได้เยอะท่านผู้ชมไปตามครับ
สวัสดีค่ะ
เมนูมอคค่าสวัสดีจ้าไปเร็วนะเนี่ย
น้องไม่เห็นหลายวันเลย
น่ากินไหมท่านผู้ชม มอคค่า เอาลูกสาวสองแก้วรวมกันแบงค์ร้อย เอาแป๊บนึงนะครับน้อง
ช่วงนี้เพชรก็เริ่มมีโอ
เออ เนี่ยชาคือไม่ได้
ห้าสิบ ตอนห้าสิบบาทน้องหนุ่มของหนูได้แล้วลูก
หนูก็ต้องแบบกลับ ออกมาเร็วๆนิดนึงหากับข้าวไว้ทำกิน
ใช่ไหม
อันนี้ของหนูใช่ไหมอ่าโอเคจ้าลูก
เหมือนต้องที่แบบ
ดีนะที่มันได้เติมพลังกินข้าว ลองท้องไปหน่อย
ถ้าถามว่ากินอะไรอะไรก็ได้หนูก็หาไม่ถูก
อืม
อะไรก็ได้เป็นอะไรที่ยากมากอะไรก็ได้
พี่ได้โมโหพี่วันก็ว่าอย่างนี้
อืม
เวลาทำแล้ว
อันนี้กาแฟเย็น ใส่ถุงนะท่านผู้ชม
น้อย
นมเย็นครับท่านผู้ชม วันนั้นพี่ไปซื้อน้ำแดงน้ำแดงสองขวดพี่ก็หยิบมาเลยมาถึงร้านเป็นน้ำเขียวขวดหนึ่ง
อันนี้เป็นสลัด
<laughs> อันนี้นมเย็นท่านผู้ชม
อันนี้ของลูกสาว
อันนี้ชาเย็นใช่ไหม
ไม่รู้ใส่อะไรลืมมั่งหรือเปล่า
นมลูกสาว ดูครับท่านผู้ชม โล่งเลยฮะ ชาเย็นเดี๋ยวใส่ถุงให้ลูกค้าแป๊บนึงครับ ยี่สิบทอนเก้าร้อยเหรียญมาเลยจ้า
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ
สี่ร้อย แบงค์ห้าร้อย
อย่าเอาแบงค์ห้าร้อยที่ฉันเก็บไว้นะตาพร
สิบห้าโอเคยี่สิบค่ะ
จ้า
สิบห้า
หนึ่งร้อยห้าสิบจะแบงค์ร้อยเหรอแม่
เออแบงค์ร้อยก็ทอนน้องเข้าไป
หนึ่งสอง
ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรพี่วันเจอตั้งแต่เช้า
สามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ธรรมดาธรรมดา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าขอบคุณครับจ้า
นี่นะคะ
ขอบคุณนะคะ
มาถึงปุ๊บได้ปุ๊บเลย
ดีแล้วหนูสั่งไว้
คิวเต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวของเด็กนักเรียนก่อนกินข้าวจนหมดแล้ว
เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะลูก
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ได้แล้วของหนูได้แล้ว เนี่ยของลูก
หนูไปซื้อน้ำแดงมาผิดหนูเห็นสีแดงหนูก็หยิบมาเลยไงพอกลับมาถึงห้องเอะใจ
เป็นสี
มันเป็นไอ้นี่อ่าสตรอเบอรี่
ธรรมดาครับ
พอชงกับโซดาแล้วเหมือนเหมือนแพนด้าน้ำแดงเลยอ่ะพี่วัน
เหรอ ดีนะเขาบอกว่าจ๋าจ๋า จ๋า
ก็บอกว่าจากพี่วุ้น
จ๋าวุ้นเส้น
จ้าพี่จ้าพี่บุญโอเคจ้า
เออจ๋าพี่วุ้น เพราะจ๋าหนึ่งกำลังยืนอยู่นี่พอดีเลย
จ้า กาแฟผสม
ค่ะ
ชา
ต้องผัดแล้วก็มีล็อก
แล้วก็ชาเย็น ท่านผู้ชม
เขาจะได้ไม่สงสัยว่ามันนัดกันมา
โปรโมทร้านพี่วันหน่อย ช่องอัมพร สว่างแดนดินครับอย่าลืมติดตามนะท่านผู้ชม ใส่ถุงให้ลูกค้าก่อน
ของน้องจ๋ามาเดี๋ยวค่อยให้ลูกสาวชามันหมดพอดีพร
นี่สนุก
แต่ไม่รู้ว่า
นี่ลูกค้าโทรมาสั่งนะท่านผู้ชม ก็มี อันนี้เป็นถุงถุงละสามสิบนะท่านผู้ชม ถ้าเป็นแก้วก็แก้วละยี่สิบห้าครับ ถุงละสามสิบร้านกาแฟพี่วันครับท่านผู้ชมตีห้าถึงบ่ายโมงครับ ผ่านไปผ่านมาก็ แวะมาอุดหนุนกันได้ครับท่านผู้ชมดูนะแก้ว
ตอนเช้าก็จะวุ่นวายนิดนึงนะคะ อันนี้กาแฟร้อนผสมโอวัลตินนะคะ
วันนี้รู้สึกแม่ค้าจะปังนะฮะท่านผู้ชม
ปังทุกวันจ้ะร้านนี้ไม่ต้องกลัว
ปังทุกวันร้านกาแฟพี่วันนะ อุดหนุนกันได้นะครับ เตรียมพร้อม ถุง
เบื้องหน้าเบื้องหน้าไม่ค่ะลง
เมนู เมนูชา
เหงื่อแตกพัก
ชากาแฟชาเย็นชาเขียว กาแฟโบราณน้ำแดงโซดา ชามะนาวชาดำเย็น
ๆนู่นลูกสาวยังไม่ได้กินเลยนั่งรออยู่โน่นนะ
บ๊วยโซดาสตรอเบอรี่โซดาไมโลโกโก้ท่านผู้ชม
ตัดไปยะ
ตังไปแล้ว
เอาละครับผมขอบคุณครับ
ทอดเลย
ท่านผู้ชม ดูฮะดูสีชาท่านผู้ชมขอบคุณครับ ว้าวน่ากินมากท่านผู้ชมชาเย็น
อร่อยนะ
แวบไปเลยเดี๋ยววิดีโอก็เดินเอง
อือฮะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพร สว่างแดนดินครับท่านผู้ชม ออเดอร์ร้านกาแฟพี่วัน เอาได้ยัง แดงมะนาวโซดา
ใส่นี่แหละมันจะได้เหมือนกัน
เอาเหรออ๋อ ขายทุกวันนะครับปากซอยรามคำแหงร้อยสิบสอง ชาเย็น แก้วละยี่สิบห้าท่านผู้ชม มีแบบถุงด้วยนะครับ ถุงใหญ่เบ้อเร่อเลย แบบนี้ยี่สิบห้าครับถ้าใส่ถุงสามสิบ ร้านนี้เขาดังไปทั้งบางนะผู้ชม
โว้ย
ตากะปิ ขอบคุณตาขอบคุณตากล้องคนสวยด้วยนะครับ วันนี้น้องๆมาเป็นตากล้องให้ นี่อะไรจ๊ะ ชาเขียวว้าว
ถ้าคนหกก็จะได้ทำใหม่
อันนี้เดี๋ยวน้องมาเอาครับ ใช่ไหมที่หนูที่โทรสั่งใช่ไหม
ไม่ใช่อีกคนหนึ่งหนูกินอะไรลูก
จ้า ดูก่อนเลยจ้า
<laughs> คงจะไม่ลืมอะไรของเขานั่นแหละ
ไม่ลืมไม่ลืมในราชาเย็น
หนูกินอะไรดี เดี๋ยวเลือกแม่ทำให้ เอาชาเย็นค่ะได้ค่ะ
เอาชาเย็นจ้า
เอาให้น้องก่อนก็ได้แก้วหนึ่งอะพรมันมีชาเย็น
เขาชงเหมือนกันไหม
เหมือนกันนะพี่วันเอาให้อร่อยเหมือนกันเอาแก้วนี้ไปชาเย็นเดี๋ยวพี่แทนทำแทนเขา แป๊บหนึ่งเพราะว่ามันจะได้รอ ยังไม่มาหรอก
เช้าก็จะวุ่นวายนะท่านผู้ชม
โอ้ไปนะลูกแก้วหนึ่งอ่ะหวานมันเหมือนกัน
จ้า
นะคะ
ใช่ไหมอ๋อโอเคจ้า
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำแทนลูกสาวแป๊บหนึ่งนะนั่งอยู่นั่นน่ะเดี๋ยวแม่ทำให้พี่พี่เขาก่อนเขาโทรมาสั่ง
อันนั้นอะไรจ๊ะ นี่อะไร
อันนี้โอนตินมันๆเดี๋ยวใส่
นี่อะไรโอวัลติน นี่โอวัลตินนี่โอวัลตินอยู่นี่ เวลาลูกค้ามารับจะได้เลยท่านผู้ชมไม่ต้องรอ โทรมาสั่งได้เลยนะครับ
โอนตินมันๆแล้วก็ไมโล แล้วก็ทำชาเย็นแทนคืนเขาอันนึง
โอวัลตินมัน นี่ ไมโล ตากล้องคนสวย ไหนไหมฮะตากล้องดูดูดูด้านหน้าไหมครับดูด้านหน้าไหมครับ
ลูกค้าคนสวย
รีวิวด้านหน้าร้านพี่วันให้หน่อย วันนี้ตากล้องน้องคนสวยมา น้องยังสั่งน้ำยังไม่ได้นะครับ เรา เป็นตากล้องให้ก่อนนะ ออเดอร์ครับท่านผู้ชม ได้กี่นาทีแล้ว สามนาทียังเหรอ ให้น้อยจังเลยอ่ะ เหลืออะไรอีกครับ
เหลือชาเย็นแทนคืน
เหลือชาเย็น
แล้วก็คุณลูกสาวชาเย็นหวานน้อย
ผ่านไปผ่านมาแวะมาได้นะครับรามคำแหงร้อยสิบสอง
แล้วก็ชาเย็นลูกสาว
แล้วก็ของน้องหนุ่ม น้องหนุ่มชาเย็น
นี่ค่ะ
ตากล้องสั่งอะไรตากล้อง
เหมือนเดิมค่ะ
ตากล้องเหมือนเดิม กล้อง กล้องกาแฟร้อน
พรให้น้องหนุ่มก่อน
ได้ครับ ถุงไปไหนครับท่านผู้ชม
นมค่ะ นมพี่ไปไหน
ไม่ได้นี่นี่ แล้วก็ทำชาเย็นคืนให้เข้าไป หนึ่งแก้ว
อ้าวหนุ่มอีกอร่อยด้วยค่ะ
ครับผม รอครับ ขายอยู่ปากซอยรามคำแหงร้อยสิบสองนะผู้ชม ผ่านไปผ่านมาแวะมาได้นะครับ เขาดังไปทั้งบางร้านนี้ อ้าวชาเย็นให้ลูกค้าอีก
เดี๋ยวของลูกสาวอีกนะ
ของลูกสาวสั่งอะไรนะ
ชาเย็นบาทน้อย
ชาเย็นหวานน้อยเหมือนกัน
แล้วให้จ้าจ๋าก่อนนะ
แฟร้อน น้องก็โทรมาสั่งฮะเดี๋ยวรอสักครู่ครับท่านผู้ชม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ